เปิดชุดศรีริต้า เจนเซ่น เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตาอย่างศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวเธอ และภาพสวยๆของเธอผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง นึกว่าแต่งงานสองคู่สวยดุจเจ้าสาวสุดๆ แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งทักว่าทำไมงานแต่งมีคนใส่ชุดสีครีมสีขาว เยอะมาก ในเมืองนอกมันคือการไม่ให้เกียรติเจ้าสาวเลยค่ะ ควรจะใส่สีอื่นที่ไม่ใช่สีออกครีมขาวหรือโทนขาวเทาๆ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าก็คงเป็นธีมเขาละค่ะ เมืองนอกกับเมืองไทยคงความคิดแตกต่างกันค่ะ ร่วมยินดีกับเขาดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช เกิดที่ประเทศอินโดนีเซีย มีบิดาเป็นชาวเดนมาร์ก ชื่อไอวิทเจนเซ่น และมารดาชาวไทยเชื้อสายจีน ชื่อศรีรัตน์สิริบรรจง โดยศรีริต้ายังมีพี่ชายร่วมบิดาชื่อเสกสรรเจนเซ่น ภายหลังบิดามารดาได้เลิกรากัน โดยบิดาได้กลับไปอยู่ที่ประเทศเดนมาร์ก ส่วนมารดาได้แต่งงานใหม่ และได้มีน้องสาวต่างบิดาชื่อพิมลพันธ์สิริบรรจง เสียชีวิตแล้ว ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศรีริต้า เจนเซ่น ได้สมรสกับกรณรงค์เดช บุตรชายคนเล็กของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช กับดร.เกษมณรงค์เดช และเป็นผู้จัดการการประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่าง เค พี เอ็น Award หลังจากนั้นศรีริต้า เจนเซ่น ก็มีผลงานการแสดงมากมายตามมา ทั้งงานละคร มิวสิกวิดีโอ ถ่ายโฆษณา เดินแบบ ถ่ายแบบ และได้เป็น mentor ในรายการ The Face Thailand Season สี่ All Star